สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆครับ วันนี้น้องมีวัตถุมงคลนะครับ เป็นงานเลี่ยมกรอบนะครับนะรายการนี้เป็น EP นึงนะครับ ได้มาอีกนิดหนึ่งนะครับ จะไม่มีกล่องนะครับ แต่เราจะมีกล่องไปให้เพิ่มเติมครับพี่นะฮะ เดี๋ยววันนี้มาเปิดให้รับชมกันนะครับ พี่นะครับ มาลองเลือกดูนะครับ ถ้าชอบถูกใจรายการไหนนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ ID ไลน์และเบอร์โทรได้เลยนะครับนะสามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะครับ พี่นะ วันนี้จัดมาให้นะฮะหลายรายการอยู่นะพี่นะงานเลี่ยมกรอบนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมรายการที่หนึ่งกันเลยรายการนะครับ นี่ฮะ นะครับนะนี่ได้มานะครับน้องไม่ได้เปิดเองนะ ได้มาก็ขอราคามาให้เปิดให้พี่ๆนะครับ รายการนี้เป็นรายการพิเศษนะครับนะตอกเลข code number ตอง3นะครับ นี่ฮะรายการที่350 บาทพร้อมจัดส่งให้แล้วนะพี่นะ รายการที่350 บาทพร้อมจัดส่งให้นะครับนะฮะไม่มีที่ไหนถูกนี้แน่นอนพี่นะครับ รายการที่1นะครับ ต่อมาครับรายการที่2ครับ รายการที่2เป็นรุ่นหนุนซับครับนี่ฮะ ลงยาหน้าหลังพิเศษพี่เลข code number หมายเลข98นะครับ รายการนี้นะครับก็350 บาทนะครับ รายการที่2นะครับ รายการที่3ครับนี่ฮะรายการที่3เป็นรุ่นอายุวัฒนมงคลนะครับนี่ฮะ เลข code number หมายเลข28นะครับ รายการนี้แช่น้ำมนต์นะครับ แช่น้ำมนต์นะครับพี่รายการนี้แบ่งปันที่350 บาทเช่นเดียวกันนะพี่นะครับ รายการที่3นะครับนะฮะ350 บาทพี่นะครับ งานแบ่งปันพี่น้องยามเย็นวันนี้ น้องก็หามาให้เรื่อยๆพี่นะถ้า ได้มาก็มาอยากมาแบ่งปันพี่ๆบ้างนะครับนะกำไรเล็กน้อยนะครับ แต่อยากให้พี่ๆได้บูชากันนะครับนะ ต่อมาฮะรายการที่4ครับ นี่ฮะรายการที่4นะฮะฝังเพชรซีแซเต็มสังกติลงยาพื้นแดงครับ เนื้ออันปาก้า เลข code number หมายเลข26พี่นะรายการนี้เอาไปพี่ชาย350 บาทเช่นเดียวกันพี่นะฝังเพชรซีแซเต็มสังกตินะครับ รายการนี้350 บาทนะครับ รายการที่4ครับ ต่อมาครับรายการที่5ครับนี่ฮะ รายการที่5เป็นรุ่นดวงดีนะครับปู่ฟั่นนะครับมา เนี่ยภาษาโทนะครับ เลข code number 258นะครับ รายการนี้300 บาทนะครับ รายการนี้300 บาทนะครับ รายการที่5ส่วนรายการที่6ครับนี่ฮะรายการนี้ก็300 บาทเช่นเดียวกันครับนะรายการนี้ก็300 บาทเช่นเดียวกันครับ เลข code number หมายเลข250นะครับ รายการนี้เป็นเนื้อชุบทองนะครับ หรือเรียกว่ากระไหลทองนั่นเองนะครับ รายการนี้ก็300 บาทเช่นเดียวกันครับนะมี2องค์นะพี่นะรายการที่5กับรายการที่6นะครับ รายการที่5เลข code number 258นะครับ รายการที่6เลข code number 250นะครับ ลองเลือกองค์ที่ชอบถูกใจได้พี่นะองค์ละ300 บาทเท่านั้นพี่นะโคตรถูกเลยพี่นะครับโคตรถูกเหมือนเราซื้อองค์ละ250 บาทพี่นะครับ ค่าส่งเหมือน50 บาทแหละนะครับ ถูกมากนะครับ ถูกมากนะครับ น้องก็หลุดๆน้องก็มาแบ่งปันพี่ๆให้นะครับ ต่อมาครับสององค์สุดท้ายที่เป็นเลี่ยมกรอบอย่างนี้ก็จะมีราคานิดหนึ่งนะครับ ส่วนรุ่นนี้ครับปู่ฟั่นเหมือนเดิมนะครับนะจะเป็นเหรียญสองหน้าหนุนดวง เนื้อนวะชุบน้ำทองคำนะครับนี่เนื้อนวะชุบน้ำทองครับเลข code number หมายเลข13นะฮะตอกนอชัดเจนพี่เป็นเหรียญ2หน้านะครับรายการนี้เป็นเหรียญ2หน้านะครับเปิดแบ่งปันพี่ๆที่450 บาทครับนะฮะเปิดแบ่งปันพี่ๆที่เอางี้ผมเปิดแบ่งปันพี่ๆที่450 บาทครับนี่ถูกมากนะครับเหรียญ2หน้านะพี่ชายนะครับ ต่อมาครับนะรายการที่8ครับรายการที่8เป็นรุ่นอายุวัฒนมงคลนะครับเป็นเหรียญ2หน้าเช่นเดียวกันพี่เลข code number 139นะครับเลข code number 139พี่นะฮะชุบ2กษัตริย์พี่อีกฝั่งหนึ่งชุดกันไหลทองพี่นะครับรายการนี้เหรียญ2หน้าเหมือนกันพี่นะฮะ450 บาทเหมือนกันนะครับนะรายการที่8นะครับใครไวใครได้นะครับพี่ๆนะน้องขอนิดเดียวกำไรนิดเดียวนะพี่ๆจะรู้อยู่เลยนะครับน้องจับมาให้นะครับนะ450 บาทนะครับเท่านั้นนะครับนะ ต่อมาพี่มารับชมเป็นเลี่ยมกรอบกันน้ำกันบ้างนะครับเป็นของหลวงปู่โต๊ะนะครับวันนี้ช่างเลี่ยมเสร็จมาให้แล้วนะไม่มีกล่องนะครับนะแต่น้องจะจัดบริการไว้ให้นะครับมีกล่องใส่ไปให้นะครับ รายการนี้พี่เลข code number หมายเลข17นะครับเป็นงาน paint เสมือนจริงหลวงปู่นะครับพื้นหลังเขียวไล่สีนะครับหน้า paint เสมือนจริงหลวงปู่เลยนะครับสวยๆหน้าใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับองค์นี้ก็200 บาทเช่นเดียวกันครับ200 บาทเช่นเดียวกันนะครับในรายการที่9ครับ ต่อมารายการที่10ครับรายการที่10เป็นเนื้อ 2K นะครับเลข code number หมายเลข46นะครับเนื้อ 2K เลข code number หมายเลข46นะครับรายการที่10นะครับ200 บาทเช่นเดียวกันครับ รายการที่11นะครับเป็นลงยาธงชาติครับเนื้ออัลปาก้าเลข code number หมายเลข84ครับลงยาแดงยันด้านหลังนะครับนะรายการที่11นะครับ250 บาทนะครับ ต่อมาครับรายการที่12นะฮะรายการที่12รายการนี้เป็น paint นะฮะเสมือนจริงพี่นะครับด้านหลังเป็นเจดีย์เป็นต้นไม้มีก้อนเมฆนะครับด้านหลัง paint สีฟ้าพี่เลข code number หมายเลข24ครับรายการนี้ก็200 บาทเช่นเดียวกันครับนะรายการนี้ก็200 บาทเช่นเดียวกันพี่รายการที่12นะครับ ต่อมาครับรายการที่13ครับรายการนี้เป็นเนื้อกระไหลเงินเลข code number หมายเลข27นะครับลงยาเขียวเนซัสหน้ากากชุบน้ำทองพี่นะหน้ากากชุบน้ำทองนะพี่รายการที่13นะครับองค์ละ200 บาทพี่ราคาแบ่งปันอยู่แล้วนะครับนะรายการที่13นะครับ ต่อมาฮะรายการที่14นะครับเป็นหลวงปู่อิ่มนะครับนี่เลข code number หมายเลข13นะพี่นะรายการนี้เหมือนนวะหรือนาทองแดงโบราณเลยพี่นะครับรายการนี้เอาไป200 บาทพี่พร้อมเลี่ยมพร้อมใช้งานอยู่แล้วนะสวยๆเลยนะครับรายการที่14นะครับ200 บาทนะครับ ต่อมาครับรายการที่15นะครับรายการที่15รายการนี้ก็เหมือนทองแดงโบราณเหมือนกันนะรายการนี้ก็สวยๆเช่นเดียวกันเลข code number หมายเลข24นะครับนี่ฮะ สวยๆเหมือนกันครับพี่นะรายการนี้นะครับนะชอบถูกใจปิดกันเข้ามาได้นะครับนะ รายการที่15นะครับ200 บาทนะครับ ต่อมาครับรายการที่16นะครับรายการนี้มันกระไหลนาคหรือเปล่าพี่นะครับจะกระไหลนาคไหมพี่นะน่าจะใช่นะนี่ฮะเลขคนเบอร์เลข86ครับนะ200 บาทนะครับ200 บาทพี่ชายนี่ครับ ต่อมาครับรายการที่18ครับนะรายการที่18ก็เป็นรุ่นเดียวกันนะครับพี่เป็นรุ่นมาเดียวกับเป็นที่เป็นพระปิดตาของการครับแต่อันนี้เป็นเซอร์ไพรส์ล็อกเก็ตนะครับเป็นรายการนำฤกษ์ตัวพี่เป็นหมายเลข6นะครับกระดกซับพี่นะเป็นรายการนำฤกษ์นะพี่นะจะ เซอร์ไพรส์ให้แต่สำหรับรุ่นนี้นะครับเป็นรายการเซอร์ไพรส์นะองค์นี้ผมขอที่250 บาทผมปิดให้เลยครับนะผมปิดให้เลยพี่นะครับรายการที่17นะครับนะ ต่อมาเป็นรายการที่18นะฮะได้มาพร้อมกันพี่นะครับผมเห็นว่าสวยมากนะครับผมเห็นว่าเต่าสวยมากนี่ นะครับรุ่นนี้เป็นเต่าหลวงปู่โต๊ะนี่ครับนี่ครับเป็นเหรียญเต่ามังกรรุ่นชนะจนนะครับรุ่นนี้ร้อนแรงมากนะฮะมีกล่องให้2เลยนะครับเนี่ยสวม2กล่องนะครับนะองค์นี้ยังสวยพี่นะครับขอที่280 บาทพอพี่280 บาทพอพี่นะสวยจริงนะนี่ฮะรายการที่18นะครับสำหรับนี้ก็มีมาแบ่งปันพี่น้อง18รายการนะครับหากชอบถูกใจรายการไหนสำหรับ EP อย่างนี้ก็จัดกันเข้ามาได้นะครับสำหรับนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยรายการนะครับขอบคุณมากนะครับ